ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านวันนี้อาตมาขอยกมรดกธรรมของเจ้าพระคุณสมเด็จที่ท่านได้เคยกล่าวไว้นั่นก็คือ กองทัพมาร กองทัพมารที่เกิดขึ้นเนี่ยมีอะไรบ้างที่ท่านพูดถึงกองทัพตัวที่หนึ่งคือกองทัพโลภ ความโลภมันเกิดกับทุกคนอยากได้อยากมีอยากเป็นแต่ถ้ามันอยากซะจนเกินไปโอ้โหพลังโลภมันมหาศาล จัดการมันซะหน่อยกองทัพมารตัวนี้ด้วยกองทัพบุญตัวที่หนึ่งนั่นก็คือ การให้ทาน อยากนักโลภนัก หรือตนีทีเหนียวนัก จัดทานไปสู้ อยากนักใช่ไหมตนีทีเหนียวนักใช่ไหมให้ซะ ตัดซึ่งความอยากซะให้บ้างให้บ้างให้บ้างนะ ใจมันจะเข้าสู่ระดับสมดุลนะสอง กองทัพมารตัวที่สองนั่นก็คือกองทัพโกรธ ความโกรธตัวนี้ร้ายกาจมากความโกรธตัวนี้ต้องใช้ด้วยการการฝึกฝนในการรักษาศีล ถ้าเรารักษาศีลไม่ว่าจะเป็นไม่ฆ่าสัตว์เนาะหรือไม่พูดคำส่อเสียดโกหกหรือว่าไม่ดื่มสุราใดๆก็ดีในศีลห้าโยมก็ไปฝึกฝนพอฝึกฝนแล้วจังหวะที่เราจะโกรธเนี่ย การที่ฝึกฝนมันจะเข้ามาช่วยเราเนาะหน่วงให้เราลดแรงให้เราแบบนี้นะ กองทัพมารตัวที่สามนั่นก็คือความหลง หลงในอารมณ์หลงในความรัก หลงในเรื่องราวต่างๆหลงจนโงหัวไม่ขึ้น มันแนบเนียนมากโยมหลงตัวนี้ต้องอาศัยความแนบเนียนเข้าไปใหญ่อาศัยพี่ใหญ่เลยโยมนะ กองทัพบุญตัวที่สามนั่นก็คือการภาวนา เดินจงกรมก็ดีนั่งสมาธิก็ดีอาตมาแนะนำแล้วห้านาทีหนึ่งเวลาสองเวลาสามเวลาก็ได้เมื่อมันมีสมาธิจะเกิดสติขึ้นสติตัวนี้จะไปจัดการกับตัวหลง ถ้าขาดสติมันก็หลงอยู่อย่างนั้นถ้ามีสติมันก็โงหัวขึ้นมาได้โอ้นี่เราหลงไปตั้งนานนะนี่สติตัวนี้สำคัญมากๆจะโงหัวขึ้นมาได้ทำสมาธินั่นเองก็ขอฝากไว้กับกองทัพมารสามตัวนี้จัดการมันด้วยกองทัพบุญ หนึ่งกองทัพมารบุกมากองทัพโลภเราจัดการด้วย กองทัพทาน สองกองทัพโกรธเดินทางมาเราจัดการด้วยกองทัพศีลสาม กองทัพหลงบุกมาเราจัดการด้วยกองทัพภาวนาทำสมาธินั่นเอง ให้มันมีสติ แล้วโงหัวออกมาจากการหลงเป็นกำลังใจทุกท่าน ขอเจริญพร